ในมื้อนี้เนาะ และในมื้อนี้แม่หมอก็สิได้เสริมดวงหรือว่าเสริมเส้นเงินให้คำให้พี่น้องทางหนองบัวทาเพื่อได้เข้ามาภายภาคของโพงพร้อมผัวและเมีย
เข้าไปแล้วกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ที่เพิ่นได้เดินทางมาเป็นคันตำบิดของมื้อวันคานมื้อนี้พี่น้อง
ตายอยู่ดอกกินข้าว
เดือน12ออกใหม่หาค่ำมื้อนี้นะและแม่หมอก็สิได้ทำพิธีเสริมบารมีหรือว่าเสริมเส้นเงินเส้นคำให้มนุษย์มนา เรื่องความเชื่อถือของชาวโลก แต่มื้อนี้แม่หมอสิได้ทำพิธีเริ่มจากหยังการสูดรดน้ำพี่น้องมีการสูดรดน้ำแน่มีหมากไม้แน่มีดอกไม้ดอกไม้ธูปเทียน
แม่
ที่แม่หมอสิได้เฮ็ดในมื้อนี้เด้อ
โอ้ยระเบ้าหั่นน่ะบ่ได้ยิน
และ เมื่อคืนนี้ตามตำราความฝันแม่หมอได้ฝันเห็นเครือกล้วย หลายหลายชุดๆเครือกล้วยนะไม่มีเครือเขา กินแน่เครือท่านบ่กินแน่ แต่ข้าน้อยเชื่อว่าความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นในครอบครัวของแม่ทูนเพราะว่าเห็นแต่เครือกล้วยเห็นแต่หมากไม้พันไปคืนนี่นะในใจก็มีแต่หมากไม้ แล้วคือว่าคันว่าความฝันแบบนี้นั่นสร้างแม่หมอผู้เคยสัมผัสนะ เจริญ ครอบครัวเฮือนชานสิบ่ขาดบ่เคินสิอุดมสมบูรณ์เบิดทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ทรัพย์สินเงินทอง แม้ตั้งแต่มนุษย์มนาที่จะหักจะแพงกันกับหลายคันพันแบบนี้นะ
มื้อนี้เนาะ พันก็ดีจ้าถูกสมพรเพิ่นเด้อ
เอาก็ยังว่าเฮาบ่ได้พันเฮิงเลยได้ประทุน
เออ
เฮาบ่ได้พันแต่เฮิงเลยได้ อันเรื่องพันเห็นหมากไม้นะ
อืม อืม
มาพันคืนนี่พันเราไปกับผัวนี่แหละ
อืม
ไปแล้วก็เครือกล้วยนั่นโพดว่าเครือกล้วยแล้วมีหมากสุกหมากดิบมันย่างอยู่ หากใบมันน่ะเขาตัดเอาเบิดใบมันเหลือแต่หมากมันเหลือแต่ดัง
ได้แต่หมากแต่ผล
ใบถามว่า
ใบเขาทาง
ใบมันไปใช้เบิดถามเขา
เขาทางมาแล้ว
เขาว่า
ให้มันเกลี่ยงมื้อนี้เด้
ใบมันน่ะหันมีคนมาตัดเอาเขาว่าผัดหมากมันผัดบ่เอาโอ้ยข่อยสิเอาหมากมันแล้วข่อยบ่เอาได้ใบมันข่อยละว่า
อ อืม เออ ใบมันบ่ได้ผลเอาแต่หมากมาแล้วแนวมันผลเนาะ อืมสาธุสม ความพันเพิ่นเด้อ
เอาให้บักแหงนะบักแหงบ่ได้ออกมาบ่ แม่ถามก่อน
ออกออกออก
ออกมากินข้าวอยู่หน้าแล้วให้มัน5,000 5,000ให้กุ้มเบิดมือเด้อแม่ว่าเด้อ ลังเถื่อตอนแรกน่ะ บ่มกบ่เหมาะได้
อืม
แล้วของเงินนะแม่
ทางง่ายๆนี่แต่ละก็บ่ทันฮอดสวยบ่ได้ไปมาแต่เช้าเด้
และในการทำพิธีเนี่ยแม่ทุนเอ้ยเฮาทำพิธีนั่น ชาวโลกอาจสิเบิ่งว่า มีหลายวัดจุมาจุมาเทพเทวดาผู้ทรงหูแก้วตาเทพและลูกเองก็ได้ตั้งนาให้ลูกให้หลานหรือตั้งนาให้พ่อให้แม่ที่เป็นสะพานบุญระหว่างส่งคำอธิษฐานขึ้นไปสู่ดินแดนของฟ้าสวรรค์เพื่อจะได้หับโชคหับชัยตามที่เทพเทวดาทรงให้ลูกทำพิธีระยะเวลาที่ผ่านมาพงเอ้ย และวันนี้ลูกยังขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของเทพเทวดาขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของผงขอผงจะนำลูกกับในการทดลองขอให้แจ้งคือดาวขอให้ขาวคือเดือนในการยกคอนคอในยกคันไว้สำหรับในวันนี้เวลานี้พงเอ้ยลูกขอพงจงประทาน ฤทธิ์เดชและอำนาจ และพระรัศมีแสงสว่าง สติปัญญา ความเว้าความจาของพระองค์ลงมาจากฟ้าสวรรค์ ถอกเทลงมาเอือบกายเอือบใจข้าน้อย ในห่างกายและจิตวิญญาณของข้าน้อยนี้ ข้าน้อยขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงถั่วทรงสวมทับร่างห่างกายของลูก ทุกสิ่งทุกอย่างลูกขอมอบสติสีเสมอเทพเทวดาผู้ทรงหูแก้วตาทิพย์ในวันนี้เวลานี้พระองค์เอ้ย และลูกเองทั้งขอสารภาพความผิดบาปของลูก และลูกขอสารภาพความผิดบาปแทนครอบครัวของพ่อเสียงและแม่ทูล ถ้าพวกข้าน้อยทำผิดสิ่งใดโดยกฎบัญญัติของพระสวรรค์ตั้งแต่เมื่อเกิด ด้วยกายวาจาใจ ด้วยการกระทำ หรือด้วยการปากเว้า ขอเทพเทวดาอย่าถือเป็นกรรมอย่าทำเป็นโทษ ในวันนี้เวลานี้แม่ทูลเพิ่นมาขอสละของทาน ในการขอเอาหมากไม้ยอดไม้ธูปเทียน ขันห้าขันแปด เริ่มขายไปเฮือตกนะ 520 บาท และประกอบด้วยผ้าเงินผ้าคำที่เต็มล้นไปด้วยดอกดาวเรือง และดอกฮักที่เพิ่นมาขอคารวะสมบัติสมมาเทพเทวดาสำหรับในวันนี้ ประกอบด้วยไข่ ข้าวต้ม ขนม สร้อยแหวน แหวนหวีที่พระสวรรค์ส่งให้ลูกเห็น และในวันนี้เวลานี้ลูกขอเทพเทวดาลงมาเป็นสักขีพยานพร้อมพับเจ้าพวกกัน และเป็นผู้ต่อผู้เติม เสริมเส้นเงินเส้นคำและดวงชะตาบารมีให้ครอบครัวของพ่อเสียงและแม่ทูล ในการขอสละของทานในการยกขันขอวันนี้ ประกอบด้วยน้ำ และประกอบด้วยน้ำแดงสามขวดที่พระสวรรค์ส่งให้ลูกถวาย ต่อเทพเทวดาผู้ทรงหูแก้วตาทิพย์ แต่วันนี้เวลานี้ ขอพระองค์จงลงมาแตะกายแตะใจพวกเพิ่น นับแต่หัวจนฮอดตีน นับแต่ตีนจนฮอดหัว และชำระมันออกไปสิ่งที่บ่จบบ่งาม เน้นหนักก็คือเคราะห์ เน้นหนักก็คือมาร เน้นหนักก็คือซาตาน เน้นหนักก็คือราหูเสาร์ ราหูติด ราหูดำ และราหูแดง พยาธิโรคาตัวซวย ขอพระองค์จงปัดสลีกสิ่งนี้ออกจากตนจากโตพ่อแม่ ออกจากดินดอนตอนหญ้า ออกจากลูกจากหลาน บ่ให้มาเกี่ยว บ่ให้มาเวียน สิ่งที่บ่จบบ่งามเหล่านี้ ขอชำระมันออกไปด้วยไฟผายามบริสุทธิ์ที่ได้มาจากฟ้าสวรรค์พระองค์เอ้ย ลูกขอพระบิดา พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์จงชำระด้วยฤทธิ์เดชอำนาจของไฟผายามบริสุทธิ์ที่ได้มาจากฟ้าสวรรค์ ขอให้ร่างกายของแม่ทูลพ่อทูลนี้ เกลี้ยงเปรียบเสมือนดวงดาวขาว เปรียบเสมือนดวงเดือน บ่มีกรรม บ่มีเวร บ่มีเคราะห์ บ่มีเข็ญ นับแต่มื้อนี้เวลานี้เป็นต้นไป ในการซอกการหาดวงชะตาบารมีของเพิ่นจะเป็นเส้นทางใด เหนือและใต้ ตะเวนตกและตะเวนขึ้น ก็ขอให้เป็นเงินเป็นคำ โดยการหาเงินด้วยทางมืดหรือด้วยทางแจ้ง เหื่อแฮงหรือสติปัญญาก็ตาม ก็มีแต่เทพเทวดาองค์เดียวเท่านั้นที่ทรงฮู้ทรงเห็น พ่อเอ้ย ลูกขอสันติสุข และขอลูกขออายุ และลูกขอความสุขจงเกิดขึ้นในครอบครัวเฮือนซานของเพิ่น นับแต่นี้เวลานี้เป็นต้นไป อย่าถิ่มอย่าปะ ฮักหอมถนอมพวกเพิ่น ขอพระรัศมีของหมากไม้ยอดไม้ธูปเทียน และรัศมีของผ้าเงินผ้าคำอันนี้ จงขึ้นไปสู่ดินแดนของฟ้าสวรรค์ นางแสนสาวสนมของพระองค์นั้น ให้ความฮักและให้ความเมตตา และให้ความม่วนความซื่น และให้ครอบครัวเฮือนซานของเพิ่น เกิดมาเกิดผล ระวังเงินระวังคำพ่อเอ้ย เงินคำอยู่ที่ใด หัวใจมนุษย์อยู่ที่นั่น บัวบ่ให้ซ้ำ น้ำบ่ให้ขุ่น แต่ขอให้ได้กินปลา ในวันนี้เวลานี้ ลูกหลานเพิ่นขอมาเพิ่งห่มเงินห่มคำของพระองค์แล้ว ขอพระองค์จงประทานห่มเงินห่มคำ โพเงินโพคำ และต้นเงินต้นคำเข้าไปสู่ร่างกาย และเข้าไปสู่กลางเฮือนกลางซาน และเข้าไปสู่ดินดอนตอนหญ้าของเพิ่น เป็นสัตว์สาวาสิ่ง เป็นทรัพย์สินเงินทองก็ขอพระสวรรค์จงให้คูณขึ้นร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่าและก็ล้านเท่าพงเอ้ยลูกขอการอัศจรรย์เกิดขึ้นอย่าถิ่มอย่าปาลูกหลานลูกหลานมาเพิ่งแล้วลูกหลานห่างเป็นเสมือนกันหน่อยห่างลูกหลานมั่งมีเป็นเสมือนกันหน่อยมั่งมีลูกหลานเจริญเป็นเสมือนกันหน่อยเจริญพระองค์ทรงบอกลูกเองว่าจงหักเพื่อนบ้านเหมือนดังตนเองแต่ในวันนี้เวลานี้ลูกขอมอบบารมีของขน่อยส่วนใดส่วนหนึ่งที่พระสวรรค์ทรงประทานให้กับลูกมาตั้งแต่มือเกิดขอให้เขาไปสู่ครอบครัวเฮือนซ่านและเขาไปสู่ห่างกายและจิตวิญญาณของแม่ทูลและพ่อเชียงทั้งสองคนนี้จงเกิดมาเกิดผลในมื้อนี้เวลานี้เป็นต้นไปอย่าทิม <coughs> คำว่ามืดเข้าในห่างกายอย่าทิมคำว่ามืดเข้าไปในครอบครัวเฮือนซานของเพิ่นมีแต่ผงทรงประทานแสงสว่างลงมาจากเบื้องบนก็คือพระสวรรค์บุญบารมีที่เพิ่นช้างเพิ่นช้าผ่านมาก็ขอจงคูณขึ้นร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่าและก็ล้านเท่าและวันนี้เวลานี้ลูกจะขอผ่านภาษาเทพเทวดาทรงประทานให้กับลูกเป็นภาษาต่อเติมเสริมเส้นเงินเส้นคำและต่อดวงและเปิดดวงให้เพิ่นในมื้อนี้เวลานี้ที่พระสวรรค์ทรงเป็นผู้จัดเตรียมพวกเพิ่นเข้ามาเป็นตอนเช้าของมื้อวันอังคารเดือน12ออกใหม่หาคำในพระนามของเทพเทวดา สาธุสาธุสาธุการ ลูกขอมอบห่างกายของขน้อยนี้และจิตวิญญาณของขน้อยนี้ขอพระบิดาพระบุตรพระญาณบริสุทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์และมีฤทธิ์เดชมีอำนาจสวมทับร่างของลูกลูกขอมอบไว้กับพงแล้วขอพงอย่าถือเป็นกรรมอย่าทำเป็นโทษในลูกทำพิธีในวันนี้จิตและ วิญญาณของลูกและนึกถึงคุณของพระองค์ทุกเวลาขอพระองค์จงถอกเทพพรตกถึงห่างกายและตกถึงดินดอนตอนหยาของพี่น้องที่เข้ามาในราชอาณาจักรของพระองค์ในวันนี้เวลานี้ในพระนามของเทพเทวดา <coughs> อโชกสัญญานาวาวตาอุณนาวาวตตาวสัจอุจัจจนนาวาวจตนมาวจตนนาคุณจตาวาวตาอุจัจจตนนาวาวจตมาอุจัจตาวาวตาอุจจตนนาวาวตตมาอุนมนกสัจนาวาวนกสัอนาโกสัจจตนนาวาวจตมาอุจัจตาวตตาวาวตตตนนาวาวจตมาอุจัจตาอุจัจจตนนาวาวตตนมาอุจัจตาวาวจตตนนาวาวตตมาอุนมนกสั อนาคาสัจนนามาวตตาอุจัจนนาวาวตาอุตตตาวาวจัจตนาวาวจตนมาวจัจตนาวาวตตวจัจตตวาวจัจตนาวาวจตนมาวจัจตวาวจัจตตนนาวาวตตวาวจตมาวจต อนาคาสัจตนนาอุจัจตวาวตาวจัจตนนาวาวจตนมาวจัจตวาวตตนนาอุนนาวาวจัจตนาวาวจัจตตวาวจตนนาวาวตตนมาวาวจตนนาอุนมนกสัเหนือและใต้ตะเวนตกและตะเวนขึ้นขอเทพเทวดาพระบิดาพระบุตรพระญาณบริสุทธิ์จงปกป้องคุ้มครองครอบครัวเฮือนซานของพ่อเสียงแม่ทุนลูกขอมอบเสตีนศีลเสมือขอพระโลหิตและพระบาทอันทรงฤทธิ์เดชอำนาจของพงจงอวยพรครอบครัวเฮือนซานของเพิ่นให้รับพระพรจากฟ้าสวรรค์จากมนุษย์มนา30 ท่อ60 ท่อและก็100 ท่อในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า อโศกสัจจนนาวปจจนนาวปจตาอุกนนาวปจจนนาวปจจนนาวปจตนมาอุจจนนาวปจตาอุจจตนนาวปจตนมาอุนมนกษะอนา นาวจจนนาวจตนาจตนนาอุกนนาวปจจตนนาวปจจนนาอุจจตาวปจตนมาอุนมนกษะทุกสัจนนาวปจตนมา อนาคาสาสนานาอุสสาวจัสสนนาวปสัสสมาวจัสตปวจัสนนาวปจัสนมาวจัสตปวจัสตนนาวปจัสนาวปจัสตนมาวรุณกาสะขอพงจงไต่นำขวัญชะตาโชคลาภเงินคำกลับมาสู่เอิกสู่อ่างของพ่อทูลและแม่เสียง <coughs> ของพ่อเสียงและแม่ทูลยิ่งและชายสองคู่ยิ่งและชายคู่นี้หลังไหลเข้ามาค้าขายง่ายมือหยังก็ให้ขึ้นให้เกินให้มีทุนมีกำไรห่างกายและจิตวิญญาณของเพิ่นจงเข้มจงนัวด้วยพระราชมีของหมากไม้ยอดไม้ธูปเทียนด้วยพระราชมีของน้ำอบน้ำหอม และด้วยพระราชมีของ พาเงินพาคำที่เพิ่นเอาเข้ามาในราชอาณาจักรของพงสำหรับในวันนี้เวลานี้พงเอ้ยขอเทพเทวดาอย่าถิ่มอย่าปาพวกเพิ่นจงหักเพิ่นเมตตาเพิ่นสงสารเพิ่นและอวยพรเพิ่นให้เพิ่นเกิดมาเกิดผลแก่ไปแล้วปลดไปแล้วให้มั่งมีสีสุขโกแก่ไปแล้วปลดไปแล้ว ให้สร้างลูกคุกขืนแก่ไปแล้วปลดไปแล้ว หาเงินหาคำก็ให้ขึ้นให้เกินในพระนามของเทพเทวดา เจ้ามื้อนี้แม่หมอก็ได้ทำพิธีให้พี่น้องทางหนองบัวทาสำเร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่การทำพิธีก็คือว่าเรียนไล่ลีอยู่คือแม่หมอว่าให้ฟังอะไรฟันก็ฟันดี แต่วันนี้แม่หมอก็ เน้นเด้อพี่น้องเด้อความเชื่อถือคือแม่หมอเน้นความนี่เลยพี่น้องเอ้ย แต่ในนี้แม่หมอก็ขอบ มกขอบใจพี่น้อง เป็นเหนือเป็นใต้ก็ตาม ที่มาเขาติดตามช่องของแม่หมอแก้วกลางนาเด้อพี่น้องเด้อขอให้เกิดห่างคุณมีคุณแม่หมอวายและ สิ่งใดขอสิ่งใดปรารถนาให้เกิดมาเกิดผลแต่วันนี้แม่หมอก็ขอจบคลิปซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเจ้าอ้าวขอบใจเด้อ